แล้วเขาเข้าใจผิดนะก็ตามนั้นแหละทุกคน แล้วผมนั่งย่อใส่เขาเฉย ไงเอาว่ะแล้วแค่แบบว่า แค่อะไรนะแค่เราเต้นตามเพลงก็คือเขาอ่อนไหวไปละ50%เฮ้ยหรือว่าเขามีใจวะทุกคน ฆาตกรเขามีใจแน่ๆเลย ชัวร์ถ้างี้ชัวร์ชัวร์ป้าบ
มีคน follow ไหมล่ะ
ไม่มีอะดิเขาจะ report เอาอะดิ
<laughs>
เขาจะมา report เอาอะดิเขาไม่ follow หรอก วิหารชำระมณฑล ตัวอะไรวะเนี่ย ทำไมมีกล่องอันนั้นด้วย
กล้องไงกล่องยึดอย่างเงี้ย
ไม่แล้วมันกล่องอะไรอ่ะ
EMP ไง
อ๋อ
ไหนจาน คือกล้องมันจะติดอยู่แล้วหรือว่ามันต้องมาติดเองวะ
ยิงเองยิงเอง
ทำอะไรนะจ๊ะ เขาเดินไปทางบ้านใหญ่
ปิ้น ใช่ก็ปั่นได้ไงเขาเพิ่งเดินผ่านไป
ผ่านอะไรเขาเพิ่งเดินผ่านกูไป
ก็นี่ไงก็เขาเพิ่งเดินผ่านไปก็ปั่นได้ไงก็ถูกแล้วไม่ถูกไหนอ่ะ เพิ่งเดินผ่านไปก็ปั่นเลยไม่เสียเวลา ไม่งั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็เดินครบรอบอีก
ติดกล้องไว้หน่อย อ๋อ
เพื่อนน่าจะมาปั่นตั้งแต่แรก
ใครเดินไล่
เพื่อนไง เพื่อน
จานปั่นเครื่องเดิม
เพื่อนชื่อล้มไม่พัก ปั่นอยู่บนซ้าย
มันวาร์ปออกจากกล้องได้หรือว่า
ได้ถ้าเขายิงติดตัวเรามาแล้วอ่ะ
เขาอยู่บ้านใหญ่
เจ็บไปก้น
กูวิ่งไปทางเครื่องติด
อันอยู่ใต้ดิน บ้านใหญ่
ถ้าช็อตแล้วกล้องมันพังปะ
EMP EMP เฉยๆ
ก็
มันพังมันก็สักพักก็กลับมา เมเรียกแมสครับขอบคุณครับคุณมิ้น เมเรียกแมสเช่นกันครับผม โอ้ เรากรีดเลย
ไปดู
แล้วถ้ามันแขวนเสร็จแล้วเราก็ มาแน่ มันต้องมาแน่ๆเขาจะวนมาหาผมไหมนะ อ่าใช่เขาวนมา ผมก็ขึ้นก่อนเลยทั้งเงี้ย
อยู่ใต้ดิน
ใช่
ปั่นเป็นเสร็จ
อ้าวหลง หลงก็โดดลงไปใหม่
หลงจานก็เจอผมไงล่ะจาน
ก็หลงไงหลงก็ลงมาปั่นต่อ
พับกันอีกแล้ว จาน ผมลง
โอ้โหจานแล้วจานลงมาอย่างนี้ มันจะปั่นยังไง
ให้จานเราช่วยไง
เออ เออเออเออ
เพื่อ แข็งจังวะ
คือไม่ได้นั่งย่อใส่ฆาตกรนะแต่ว่าเต้นอยู่สวัสดีครับคุณเมย์สวัสดีด้วยนะ อ้าว
ต่อ
แล้วชักปลั๊กเฉย
อะไรวะหาเสาไม่เจอวะ เสาเยอะแยะ
เสาข้างล่างก็มีนะเอาจริงๆ
อะไร
พอเด็ดดอนบีรูท อ่ะ ทุกคนเขาเข้าใจผิดว่า ไอ้นี่นะ เข้าใจผิดว่าผมแบบผมหยาบคายใส่เขานะ <laughs>
ใจ
เห็นไหมเขาเข้าใจผิดจริงๆด้วย
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เออ ไงแล้วเขาเข้าใจผิดเฉยเลยเว้ย <laughs> จริงสนุกจริง เขาแล้วเขาเข้าใจผิดเว้ยว่าแบบว่าแบบผมไปนั่งย่อใส่เขาเว้ย <laughs> เล่นหยาบคายใส่เขาเปล่านะผมแบบก็คุณเมย์กดมากดหมอลำซิ่งมาผมก็เลยย่อ ก็ปกติปะวะก็ปกตินะ